นี่เดี๋ยวเราจะ ทำขอบนี้ให้เรียบนะครับ จริงๆก็มีวิธีทำหลายวิธีนะครับ แต่ว่าพอดีซื้อเราเตอร์มาใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะลองเครื่องดูครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำนี้ให้เรียบเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเอาอย่างเงี้ยมาเพาะนะครับ ก็ ผมก็วัดเนี่ยตีเส้นก่อนเส้นที่เราอยากจะเอาออกนะครับนี่เส้นนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ เราก็วัด ความ เขาเรียกนะ วัดตรงที่ดอกมันจะกินนะครับ นี่ผมก็วัดคร่าวๆแล้วก็เมื่อกี้วัดดูได้ประมาณ7 เซนครึ่งนี่วัดจากดอกนี่เห็นป่ะ นะครับ จริงๆถ้าทำบ่อยๆก็ทำเป็นจิ๊กก็ได้นะจะได้ไม่ต้องมานั่งวัดทุกครั้งนะครับ แต่ว่าอันนี้ เพิ่งซื้อมาก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรา มาวางไม้นะครับ ก็เมื่อกี้เราได้ระยะตรงนี้ 7.5 ใช่ไหมผมจะตัดเส้นนี้ จะใช้เส้นนี้ใช่ไหมผมก็เดี๋ยวผมจะเอาไม้มันหนีบตรงนี้ ให้เป็นไกด์ในการให้เราเตอร์มันไต่นะครับ ก็จะ วางไม้อย่างนี้เห็นไหมอย่างนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปหนีบให้มันแน่นๆแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเราเตอร์มาไถกันครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ผลงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ เรียบแล้ว ใช่ไหม ก็เวลาใส่ก็นี่มาแปะอย่างนี้มันก็จะเรียบพอดีนะครับ เห็นไหมสนิทเปี้ย เห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำ เหมือนอย่างเงี้ยอีกข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้